ยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำรอถวายเลย
ปัจจัยไม่ถวาย
ปัจจัยไม่ถวายเอากระดาษออก เอากระดาษออก
กระดาษออกครับ
ฟังฟังเจ้าที่นะครับอ่ะถวายน้ำ นะครับแตะแตะเลยครับพี่เอาแตะเทินกันเลยครับเทินเลยเทินเลยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยถวายเลย
แตะแตะแตะเลยครับแตะแตะ โอเคครับ
นะครับยกน้ำรอเลยนะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์นะครับ
ไม่ต้องก้มเยอะนะครับไม่ต้องก้มเยอะครับมองตาได้ครับมองตาได้ไม่ต้องก้มเยอะ
ยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลย
ยกไม่ได้เตะมือก่อนครับไม่
ยกน้ำรอเลยนะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์นะครับ
ยกขึ้นได้ยกขึ้นได้
ยกรอถวายเลยนะครับยกรอถวายนะครับถวายน้ำอ่ะ
ซ้อนกันเลยครับซ้อนกันเลยซ้อนกันเลย ถ้าสองแพ็คไม่ต้องยกนะครับยกไม่ได้ไม่ต้องยก ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ
นะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์รอเลยนะครับ ยกน้ำเตรียมรอถวายครับเก็บโทรศัพท์นะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้ว ยกน้ำรอถวายเลยนะครับ
นี่หลวงตาบุญชื่นครับเดินธุดงค์มาถึงกรมทหารราบที่สิบเก้าในค่ายทหารนะครับค่ายทหารนี่มีหลาย
เก็บโทรศัพท์ด้วยนะครับ หลวงตาใกล้ถึงแล้วนะครับ
แตะครับเหยียบสองแพ็คเลยครับ
กองพันหลาย หลายกรมนะครับโอ้โหหลายกรมหลาย
แพ็คไม่ต้องยก ไม่น่าขึ้นครับไม่ต้องก้มเยอะครับหลวงตาปวด
อ่ากองพัน นะ
ยกน้ำเตรียมถวายนะครับยกน้ำเตรียมถวายยกน้ำเลยครับยกน้ำ
หลังครับ หลวงตาปวดหลังไม่ต้องก้มเยอะ ยกขึ้นเลย
ยกน้ำรอเลยครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์ด้วยนะครับ
หลวงตาปวดหลังครับไม่ต้องก้มเยอะนะครับ
พี่นั่งถ่ายนะครับพี่เป็นผู้หญิงนั่งถ่ายนะครับ
เป็นผู้หญิงต้องนั่งถ่ายรูปนะครับ
ใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์ด้วยครับพี่
เดี๋ยวไม่ทันนะครับ
ใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์ด้วยครับ
ได้ขึ้น
ยกน้ำรอเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ยกน้ำที่ถวายรอเลยนะครับ
ยืดตัวขึ้นครับ
น้ำใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ไม่ต้องก้มต่ำนะครับเงยหน้าขึ้นเลยนะหลวงตาปวดหลัง
วางวางโทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์กับพื้นครับวางโทรศัพท์กับพื้น
ไม่ต้องก้มเยอะครับไม่ต้องก้มเยอะ
ยกน้ำเตรียมรอถวายเลยนะครับยกน้ำเตรียมรอถวายนะครับ
ไม่ต้อง
วางโทรศัพท์ออกจากมือนะครับกุญแจรถกระเป๋าตังค์นะครับวางออกจากมือนะครับ เตรียมยกน้ำถวายเลยครับ
เยอะนะครับ
เตรียมยกน้ำถวายเลยนะครับ
คนท้องหนึ่งครับดูแลด้วยครับครับเข้าใจครับ
ขอของให้คนท้องหน่อยเด้อ
จับกล้วยด้วยครับจับกล้วยด้วยจับกล้วยด้วย
จับกล้วยด้วยจับกล้วยด้วยครับ
ขึ้นไม่ต้องก้มเยอะนะ
ไม่ต้องก้มเยอะครับ
ยกยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำรอเลย
ตั้งตัวตรงเลยครับไม่ต้อง ตะโค้งตัวลงมา
หลวงตาใกล้ถึงเก็บโทรศัพท์ด้วยนะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วนั่งลงนะครับ ที่วางโทรศัพท์ก่อนวางโทรศัพท์กับพื้น วางโทรศัพท์กับพื้นครับวางโทรศัพท์กับพื้นนะครับไปถวายโทรศัพท์นะครับ ยกน้ำเตรียมรอถวายนะครับยกน้ำเตรียมรอถวายนะครับ ยกน้ำเตรียมรอถวายเลยครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ ยกน้ำเตรียมรอถวายเลยครับ
ลงไว้เนาะ จะได้เคาะหัวน้องนะครับอย่าบังหัวน้องนะครับ
พี่วางโทรศัพท์ก่อนวางโทรศัพท์
น้องจะได้เคาะหัวได้ ผู้หญิงไม่ต้องโค้งมากครับไม่ต้องโค้งมากครับยกตรงๆก็ได้ครับ
หลวงตาใกล้ถึงแล้ววางโทรศัพท์ก่อนนะครับ พี่เอาเอาสุนัขไว้ด้านหลังนะไม่งั้นหลวงตาไม่เคาะนะ
เอาสุนัขด้านหลังนะครับไม่จับสุนัขนะครับหลวงตาไม่
บอกประมาณ
ไม่ไม่จับสุนัขนะครับไม่จับสุนัข
เคาะนะครับ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ปล่อยก่อนนะครับ
ปล่อยแป๊บนึงครับปล่อยแป๊บนึง
อ่า
เดี๋ยวค่อยจับครับหลวงตาเคาะเสร็จค่อยจับครับ
คุยกับพี่สุริยาเรื่องที่พัก
ผู้หญิงถ่ายรูปพยายามนั่งนะครับ วางโทรศัพท์ด้วยครับ
จับโทรศัพท์รอเลยครับวางโทรศัพท์ด้วยนะครับ
บอกอย่างที่พัก
ของเวรสัมพันธ์ด้วยนะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วให้วางโทรศัพท์นะครับ หลวงตาใกล้ถึงแล้วให้วางโทรศัพท์นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ
ไหนยกได้ยกนะครับไหนยกได้ยกนะ
วางโทรศัพท์
ตรงนี้คนเยอะมากครับ
ลงวางโทรศัพท์ลงนะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้ววางโทรศัพท์นะครับ
ได้ยก
ยกของถวายรอเลยนะครับยกของถวายรอเลยน้ำไหลแพ็คให้แตะกันนะครับเทินเทินแตะกันเลยครับแตะกันเลย
หมวก
เทินกันแตะเลยพี่หลายแพ็คเทินเลย
ยกเลยนะครับ
เทินเลยเทินเลย
ใจเย็นครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ
แตะเลยครับแตะไว้แตะไว้หลายแพ็คแตะไว้เลย
ไม่ต้องตื่นเต้นครับตั้งใจนะครับพอนะครับ
ครับผม วางโทรศัพท์ก่อนนะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้ววางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ที่วางโทรศัพท์นะครับไม่งั้นจะช้านะครับ
ครับไม่ทันนะครับยกของถวาย
ยกของถวายสิครับนั่นไงมันจะช้านะครับผมบอกแล้วให้ยกของถวายรอเลยครับใกล้ถึงแล้วให้เก็บโทรศัพท์นะครับ
รีบถ่ายรีบวางนะครับโทรศัพท์รีบถ่ายรีบวาง
รีบถ่ายรีบวางครับยกน้ำรอถวายเลยครับ
วางโทรศัพท์
นะหลวงตาใกล้ถึงแล้วรีบรีบวางโทรศัพท์นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ
ยกครับยกน้ำรอครับยกน้ำรอ
ยกน้ำรอเลยยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอเลยนะครับ วางโทรศัพท์วางกุญแจรถนะครับปัจจัยไม่รับนะครับกุญแจรถโทรศัพท์กระเป๋าตังค์วางออกจากมือก่อนนะครับยกน้ำรอเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ
หลบให้น้องด้วยครับ
วางโทรศัพท์ด้วยนะครับกระเป๋าตังค์ กุญแจรถนะครับ
ยกน้ำรอเลย ยกน้ำรอเลย
ยกน้ำรอถวายเลยนะครับ
ถวายจับเลยครับของถวายจับนะครับ
นะครับสิ่งของที่จะมาถวายหลวงตานะครับให้ยกรอเลยนะครับจับรอเลยนะครับ ถอดหมวกถอดผ้าโพกหัวออกนะครับ กระเป๋าตังค์ออกพี่พี่ฟังประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะครับ
พื้น
ยกน้ำถวายครับ กุญแจรถกระเป๋าตังค์นะครับโทรศัพท์ให้วางออกก่อนนะครับไม่ถวายหลวงตานะครับ ยก ยกน้ำถวายครับยกไม่ไหวให้แตะไว้นะครับ ยกไม่ไหวให้แตะน้ำไว้นะครับ ยกของรอใครยกไหวให้ยกของรอนะครับหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มมากนะครับผม
มีแต่สถานบันเทิงมาเลย สถานบันเทิง
ใกล้ถึงแล้วให้วางโทรศัพท์นะครับ
อย่าจอดอย่าจอดมากนะครับถ่ายรูปอย่าจอด
รีบถ่ายรีบวางนะครับโทรศัพท์
อาเชิญไปเลยสองเชิญไปเลย
ยกน้ำรอเลยยกน้ำรอเลย
ถ่ายรูปห่างด้วย ถ่ายรูปพยายามลงห่างหน่อยนะครับ อยู่ด้านหลัง
ใกล้ถึงแล้วเก็บโทรศัพท์นะครับ
จับให้หมดนะครับ ไม่ต้องยกก็ได้ครับจับให้หมด ยกไม่ขึ้นไม่ต้องยกนะครับ
จับของมาถวายครับจับน้ำด้วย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 
ถ้ายกได้ก็ยกนะครับถ้ายกได้ก็ยกนะครับ ถวายน้ำจับน้ำนะครับ
ยืนนั่งลงนะพี่ถ่ายรูปนั่งลง
ของที่เรานำมายกไว้ก่อนนะครับหลวงตาก็รับ